สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคน เรามาต่อกันจากคลิปที่แล้วดีกว่าค่ะ ผู้หญิงแบบไหนมีแรงดึงดูดมากที่สุด มาต่อกันที่ข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 สามารถมีความสุขกับสิ่งเล็กๆได้ เธอขอบคุณเรื่องธรรมดา สำนึกรู้คุณสิ่งเล็กๆในทุกๆวัน และ enjoy กับมัน สามารถสร้างความสุขเปล่งแสงออกมาจากภายในได้ด้วยตัวเอง คือเราจะบอกว่าผู้หญิงที่สามารถสร้างความสุขจากตัวเองได้อะเป็นผู้หญิงที่น่าอยู่ด้วยนะ เพราะว่าอะไรปะเขาจะไม่มาเล้าหรือเราอะเวลาที่เธอแบบเขาเวลาที่เธอสามารถสร้างความสุขได้ตัวเองอะเขาจะไม่แบบ เอ้ยที่รัก วันนี้เธอยังไม่บอกรักฉันเลยเอ้ยวันนี้เธอยังไม่ได้กอดฉันเลย วันนี้เธอยังไม่ได้นู่นนี่นั่นเลย เออวันนี้เทศกาลวันเกิดคริสต์มาสปีใหม่เธอยังไม่ได้ให้เลย ยังไม่ให้อะไรเลย เธอจะไม่เรียกร้องสิ่งนั้นจากคุณ เธอจะกลับเป็นฝ่ายให้คุณด้วยซ้ำค่ะนะคะ ข้อที่ 6 ไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร เพราะเธอรู้ว่าคนเราเกิดมาเป็นคนนั้นย่อมมีเหตุผลเสมอ การเกิดมาเป็น someone ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่จนจะรวยสวยหล่อก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เราจะสามารถรักตัวเองในแบบเนี้ยได้ไหม เห็นคุณค่าตัวเองได้ไหม ถ้าเราไม่ได้เป็นเหมือนคนคนอื่น อันนี้ list มาเองนะคะ อันนี้เขียนออกมาเองค่ะ ไม่ได้ไปก๊อปจากหนังสือเล่มไหนนะคะ คือคุณเวลาที่คุณไม่มีอะไรเลยคุณจะสามารถเห็นคุณค่าของตัวเองได้ไหม การที่คุณไม่มีทรัพย์ ไม่มีเงิน ไม่มีชื่อเสียง ไม่มีอะไร ไม่ได้เหมือนคนอื่น ไม่ได้สวยเหมือนคนอื่น ไม่ได้เก่งเหมือนคนอื่น คุณจะยังแบบสามารถ คุณจะยังสามารถรักแล้วแบบดึงศักยภาพดึงคุณค่าของตัวเองออกมาจากข้างในได้ไหม ไม่วิ่งตามคนอื่น ไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครอะเราก็ไม่เอาใครมาเปรียบเทียบกับตัวเอง เพื่อมาด้อยค่าตัวเองเลย อย่างเราอย่างเงี้ย เราเริ่มต้นจากศูนย์ ทุกวันนี้ก็พอมีพอกินพอใช้ไม่ได้แบบ ไปมีอวดเหมือนคนอื่นๆเขา อันนี้ไม่ได้พูดแบบว่าชดประชันหรือไปพูดแทงใจดำใครนะคะ คือเราใช้ชีวิตแบบตามที่ใจของเราอะต้องการ คือตอนนี้เราอยู่ในสภาวะที่อิสระกับใจตัวเอง ไม่ได้สนใจใครว่าใครจะเป็นยังไง ใครจะมี ใครจะประสบความสำเร็จ ใครจะมีแฟน ใครจะแต่งงาน มีลูก มีบ้าน มีรถ เรื่องของเขา แต่ตอนนี้ฉันมีความสุข มีอิสระทางใจ ไม่ได้มีภาระอะไรทางใจ ไม่มีอะไรที่มายึดติดให้เรายึดติดแล้วเราต้องทุกข์ ถ้าเราจะต้องมีแฟนเนี่ย เราก็ขอเลือกคนที่เหมือนกันกับเรา ไม่ได้แล้วเราก็ไม่ได้มานั่งกลัวด้วยว่า ฉันจะมีแฟนไหม เนี่ย ไม่ได้กลัวแล้วว่าเฮ้ยอายุขนาดนี้แล้วเฮ้ย mindset แบบเนี้ยหาผัวยากหาผัวยากแน่เลย ฮัลโหล ฉันไม่ได้ เติบโตมาเพื่อที่จะมามีผัว แต่เราอะมีอะไรที่จะต้องทำมากกว่านั้นกับมากกว่าการ มาหาผัวค่ะมาหาแฟน แต่แฟนหรือสามีเนี่ยที่จะเข้ามาในชีวิตอะคือโบนัสของเรา โบนัสจากการรักตัวเองและเห็นคุณค่าในตัวเองต่างหาก ใช่ไหม เรารู้สึกว่าทำไมฉันจะต้องเอาคนคนหนึ่งเข้ามาเป็นตัวการันตีว่าฉันจะต้อง ให้คนนี้เข้ามาเป็นตัวการันตีว่าฉันมีคุณค่า ฉันไม่ใช่คนโสดที่ไร้คุณภาพ เอ๊ะ เฮ้ย สวย สวยเก่งนะ แต่ทำไมยังโสดอยู่ ก็ฉันยังไม่เจอคนที่เหมือนกัน ยังไม่ได้เจอคนที่มีคุณภาพเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าคนอื่นๆไม่ดีค่ะ แต่เขาแค่ไม่ได้ตรง type เรา mindset ทัศนคติมุมมองไม่ได้เหมือนกัน การที่ใครคนหนึ่งจะเข้ามาในชีวิตเราอะ ถ้าจะเข้ามาแล้วมาควบคุม control เรา เราขออยู่คนเดียวดีกว่า ถ้าใครคนคนนั้นเขาจะเข้ามา เขาจะต้องเข้ามา support support ในที่นี้คือ support ความฝันของเรา สิ่งที่เราอยากเป็น สิ่งที่เราอยากทำ ไม่ใช่มาปุ๊บเฮ้ยเธออย่าทำอย่างนั้น มันไม่ได้สร้างรายได้นู่นนี่นั่นให้กับเธอ มันไม่ได้สร้างความมั่นคงให้เธอเธอต้องมาทำอย่างนี้นี่นี่ แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เรารักทำไมเราจะต้อง ไปเดินตามเงาของคนอื่น ในเมื่อเราก็มีตัวตน มีตัวหลักของตัวเองทำไมฉันจะต้องไปเป็นเงาตามคนอื่น ถ้าเขารักเราจริง เขาก็ต้องพร้อมที่ support ในสิ่งที่เรารัก และสิ่งที่เราอยากจะเป็น ใช่ไหม ข้อที่ 7 ให้กำลังใจอย่างจริงใจ เธอจะไม่เสแสร้งแกล้งทำหรือใช้คำพูดสวยหรู แต่เธอจะใช้คำพูดที่จริงใจให้กำลังใจคุณ ไม่ใช้คำพูดที่มาจากอีโก้ เพราะเธอมองเป็นสัจธรรมที่แท้จริงของชีวิตต่างหาก เธออาจใช้คำพูดที่กระชากใจคุณเพื่อดึงสติคุณ เวลาเราเจอคนที่จริงใจอะค่ะ เขาจะไม่มานั่งใช้คำพูดสวยหรู หรือแบบว่า บางคนอาจจะยุแยงตะแคงรั่ว ให้คุณทำอะไรผิดๆก็ได้ แต่คนที่เขาจริงใจกับคุณจริงๆอะเขาอาจจะไม่ได้ใช้คำพูดที่ ดูดี แต่อาจจะเป็นคำพูดที่แทงใจ เราก็ต้องสังเกตดูอีกทีนะคะว่าไอ้คำพูดเนี้ยมันเป็นอีโก้หรือเปล่า ถ้าสำหรับเรานะ เวลาเรามาเจอคนที่มาเตือนสติเราเนี่ย เราก็จะดูแล้วว่าไอ้คำพูดคำนั้นน่ะ มันเป็นอีโก้ของเขาไหม อย่างเช่น ถ้าเรามีปัญหากับแฟนแล้วเราเอาเรื่องแฟนไปปรึกษาเพื่อน แต่ถ้าเราพูดถึงในด้านที่ไม่ดีของแฟนเลย นั่นเรากำลังตัดสินแฟนเราอยู่ แต่เราไม่เคยพูดด้านเสียของตัวเองเลย เรากำลังทำให้เพื่อนของเรา คนฝั่งของเราเกลียดแฟนตัวเองสุดท้ายแล้ว คุณก็กลับไปคืนดีกัน ถ้าเป็นไปได้ คุณควรอยู่กับตัวเอง ไม่ควรไปปรึกษาใคร ถ้ามันไม่ได้แบบขนาดนั้นจริงๆ จริงๆอ่ะ ก่อนที่จะไปถึงหูคนอื่น เราควรแก้ไขที่ตัวเราก่อน ว่าทำไมความสัมพันธ์มันถึงเป็นแบบนี้ ทำไมความสัมพันธ์มันถึงแบบ แม่งโคตร toxic เลย ทุกอย่างล้วนเกิดจากที่ตัวของเราเอง แล้วเราก็ต้องรู้จักการให้กำลังใจกันและกัน ไม่ใช่แบบว่า ปากแข็ง ไม่พูดหรอก ให้ทำไม เดี๋ยวมันก็เหลิง เพราะเราอีโก้ไง เขาก็เลยอีโก้กลับ เขาอีโก้ เราก็จะอีโก้กลับอย่างเงี้ยหรอ ต่อให้เขาจะอีโก้กลับหาเรา เรารู้ตัวว่ามันคืออีโก้ เราก็ไม่ต้องทำ ก็ไม่ต้องเล่นกับเขา แค่ทำให้เขาเห็นว่าเราเปลี่ยนแล้ว ถ้าเขาเห็นแล้วเขาเชื่อว่าเราเปลี่ยน เขาก็จะเปลี่ยน วางอีโก้ลงค่ะ ไม่จำเป็นต้องเอามาแข่งกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยต่อมาเจอกัน EP หน้าค่ะ